ครัวหน้าบ้านอีสานแซ่บๆวันนี้เสนอเมนู แจ่วบองเนาะค่ะ อาหารเกิดอีกแล้ว แต่วันนี้แจ่วบองของครัวหน้าบ้านจะมาในรูปแบบของแจ่วบองแบบสุกเนาะค่ะ เราจะเอามาผัดกับหมูสับ เดี๋ยววันหลังจะมาแจกสูตรการทำแจ่วบองแบบอีสานแท้เนาะค่ะเฮ็ดกินได้เฮ็ดขายรวยเนาะ นี่ค่ะ ผัดใส่กับหมูสับเนาะ เพราะว่าบ่อยากให้เด็กๆกินดิบเนาะค่ะปลาแดกดิบเนาะเราก็จะมาผัดให้สุกเนาะใส่น้ำมันนิดเดียวค่ะ ก็คือเหมือนกับคั่วนั่นแหละเนาะคั่วให้สุกเพื่อให้มีแบบมีเนื้อสัมผัสเนาะค่ะเราก็ใส่หมูสับลงไปด้วย หอมมาก เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆเนาะค่ะ หอมมาก กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนาะค่ะ เนื้อทอดนะคะต้มหน่อไม้เนาะ โอ้ เข้ากันจริงๆ